โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับผมก็วันนี้นะครับมารีวิวนะครับ อีกหนึ่งตัวละครนะครับจากตู้สงครามเลือดพันปีเนาะก็เป็นอ่าซาจินนะครับ หรือว่าโคมามูระซาจินนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ออกแบบมาสำหรับ PVP นะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ หรือว่าเราจะเอาไปเล่นได้ในด่านอีเวนต์ก็บางด่านก็เล่นได้เนาะน้ำหอมก็เล่นได้นะแต่ต้องเป็นน้ำหอมเล็กเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับรายละเอียดนะครับ แล้วก็ความสามารถของเขานะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเอาครับแล้วก็ซาจินเนี่ยนะครับอยู่ในสังกัดของหัวหน้าหน่วยแล้วก็ยมทูตนะครับสำหรับ killer นะครับให้มาสองอันนะครับก็คือสังหารนะครับสแตนลิเตอร์กับสังหารของหัวหน้าหน่วยก็เอาไว้ PVP เนี่ยก็จะอ่าตรงกับไอ้นี่เลยเนาะเราสามารถไปสู้กับปู่ยามาโมโตะได้นะครับที่เป็นอ่าสีส้มนะครับ ก็เป็นสังกัดของหัวหน้าหน่วยก็สบายๆเลยเนาะสำหรับซาจินนะครับเอาไปตีได้ ส่วนถ้าไม่ตายนะครับถ้าไม่ตายของเขาก็ทำการโจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็ทำให้อ่าศัตรูเนี่ยนะครับไม่ติดสถานะนะตัวนี้นะครับอืมไม่มีสถานะนะครับผมส่วนเนตรนะครับ หรือว่าเบิกเนตรตรงนี้เนาะผมเบิกมาสามช่องนะครับ ก็จะมีช่องแรกนะครับเป็น เอ ที เค นะครับช่องสองเนี่ยผมเป็น Def แล้วก็ช่องสามเนี่ยเป็น Critical นะครับสำหรับใครถ้าเกิดมีแค่สองช่องเนาะก็แนะนำว่าเป็น เอ ที เค กับ Critical ดีกว่านะครับผมส่วนโซ่นะครับเขาให้เป็นลดความเสียหายมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเอามาดูที่นะครับรูปแบบการโจมตีนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวละครนะครับโจมตีสีแดงนะครับ หรือว่าระยะใกล้นั่นเองนะดูจากทุก skill ได้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยตีแบบไม่ได้ติดในเรื่องของอ่าเอฟเฟกต์หรือว่าสถานะต่างๆนะครับ ตัวนี้เนาะ passive ติดตัวนะครับหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งนะครับลดเวลาสถานะเหน็บชา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ติดในเรื่องของสถานะเหน็บชาหรือว่าบ่อเหน็บชานี่นะครับมี Marauder นะครับไม่สนใจในเรื่องของกฎห้ามตัวตีระยะใกล้เข้าเนาะก็ไม่สนใจแล้วก็ตีพวกกาดกับ barrier ได้นั่นเองเนาะ ability นะครับ ability นะครับก็จะมีลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนสองอันนี้นะครับเป็นได้จากการปลดล็อกในเรื่องของน้ำหอมนะครับเลเวลยี่สิบนะครับผมด้านนี้เราค่อยไปพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับต่อมานะครับเมื่อเลือดเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งนะครับจะเพิ่มการโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและนะครับเฉพาะในโหมดต่อสู้เนาะนะครับก็จะบล็อกในเรื่องของอ่าการ boost แล้วก็การ debuff สำหรับตัวละครที่อยู่ในสีม่วงแล้วก็สีส้มนั่นเองเนาะ แล้วก็นะครับในการต่อสู้เนี่ยมีในเรื่องของอ่าเอฟเฟกต์ เอ่อ persistent นะน่าจะอ่านแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะอันนี้ก็เมื่อเขาอ่า ได้รับความเสียหายนะครับถึงกับชีวิตก็จะเลือดเหลือหนึ่งนะครับผมแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับสถานะอันนี้นะไร้เทียมทานหรือว่าคงกระพันอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวเนาะ นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีบล็อกนะครับการ อ่าความเสียหายถึงชีวิตนี่ครับเมื่อปรับศัตรูก็คือตัวละครที่ตายแล้วฟื้นเนี่ยนะครับผมไม่สามารถฟื้นได้เมื่อโดนฆ่านะครับทะลวงสถานะไร้เทียมทานนะครับ อันนี้ก็เอาไปสู้ได้กับหลาย ๆ ตัวนะครับที่มีไร้เทียมทานนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มีตัวละครที่ทะลวงไร้เทียมทานมาหลายตัวแล้วนะครับอืมก็อยู่ยากขึ้นนะสำหรับ arena นะครับใครที่มีตัวละครไร้เทียมทานนะครับแล้วก็ตัวนี้เขามีไร้เทียมทานด้วยนะนะครับเมื่อเริ่มต้นเกมนะครับ สิบวินาที บวกขอบเขตการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตีปกติได้กว้างขึ้นนะครับแล้วก็มีฮิตการโจมตีปกติบวกสามโอ้ให้มาถึงบวกสามเลยนะก็จะเป็นบวกสี่เนาะเพราะว่าของตัวเองมีหนึ่งนะครับ มี super armor นะครับโดนโจมตีก็ไม่ล้มนะครับไม่ชะงักนะครับ แล้วก็มีทะลวง barrier อันนี้ให้มาครบเลยนะครับสำหรับ PVP นะครับ ในเรื่องของลิงก์นะครับเลเวลยี่สิบนะผมจะใส่เป็นสองอันนะครับเลเวลสิบห้าใส่เป็นอัตราหลบหลีกนะครับแล้วก็เลเวลยี่สิบเนี่ยใส่เป็นค่าพลังโจมตีทั้งหมดนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเฉียดตายนะครับ ก็ตรงนี้นะครับต้องบอกไว้เลยนะว่าอันแรกเนี่ยได้แน่นอนนะหลบหลีกใน arena นะครับก็ปกติเขาก็ใส่หลบหลีกกันเนาะถ้าเกิด เล่น arena นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการ รอดตายได้ยิ่งขึ้นเนาะก็เหมือนกับเราหลบ damage อ่ะเออมีโอกาสที่เราจะหลบ damage ที่เราจะไม่โดน damage นะครับตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับ arena ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเมื่ออ่าเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งหมดเนาะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเฉียดตายก็เอาไว้ใช้กับ ability ของเขาได้เนาะเมื่อเขาจะเลือดเหลือหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะได้ในเรื่องของ ability ตรงนี้ไปด้วยนะครับก็ใส่ประมาณนี้นะ ส่วนอาวุธนะครับจะใส่เป็น ประมาณนี้จะมีกระต่ายถ้าเกิดใครมีกระต่ายทองก็ใส่กระต่ายทองมาด้วยนะครับกระต่ายทองจะดี มากๆนะครับจะบวกเยอะนะครับก็จะเน้นพวกค่าพลังโจมตีเป็นหลักนะครับตรงนี้เนาะ
屈辱を晴らす。
พามา test ทดสอบนะครับ skill ของ อ่าซาจินกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับการโจมตีปกตินะครับโจมตีสี่ครั้งนะครับครั้งที่สามเนี่ยจะโจมตีกว้างขึ้นนี่ประมาณนี้เลย อันนี้สามจะมีดาบลงมาใส่หัวมอนนี้บึ้ง นะครับ ส่วนการ dash ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ skill หนึ่ง ปึ้งนะครับเหยียบพื้น นะครับ เดี๋ยวเรามาลองอีกทีสำหรับ skill ที่หนึ่ง บึ้ง และ skill ที่สองเป็นยังไง อ่าจะปล่อยออร่าไฟเข้ามาข้างๆนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดการชะงักขึ้นนั่นเองนะครับ ปึ้ง skill ที่หนึ่งอีกทีนะครับ มา skill ที่สาม skill ที่สามเป็น full screen เนาะ อืม ผมชอบ skill ที่สองนะค่อนข้างที่จะเท่ดี เอาใหม่ดีเนี่ยอ่าดูดด้วยนะครับไม่ได้แบบไอ้นี่เฉยๆนะเออดูดมอนเข้ามาด้วยแล้วก็ทำให้ชะงัก นะครับ ส่วนการโจมตีปกติก็ประมาณนี้นะครับ ครั้งที่สี่เนี่ยจะตีปกติได้กว้างขึ้นนั่นเองนะ มาดู ultimate กันบ้างนะครับจะหวือหวาขนาดไหน
国上天元明王弾劾上へ。
อ่า ปลดเกราะออกนะครับ
命はとうに置いてきた。
เหมือนกันในอนิเมะเนาะปึ้ง ประมาณนี้นี่ครับอันนี้คือรูปแบบการโจมตีของเขานั่นเองนะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูใน arena กันบ้างนะครับตอนนี้ก็รีแล้วเนาะนะครับรี arena แล้วนะ ก็ทีมหลักๆนะครับก็จะใช้ประมาณนี้แล้วกันนะครับของผมเนาะที่จะเอาไปสู้กับพวกตัวละครอื่นนะครับผมก็จะมีจูฮาบัสเนาะแล้วก็มี อ่าน้องหมานะครับก็คือของเขาเนี่ยแหละซาจินนะครับร่างร่างเดิมเลยนะครับผมตรงนี้เนาะ ก็เราจะไปตบใครบ้างนะครับ <laughs> หรือเราจะโดนเขาตบนะฮะก็ดูดูดูไว้นะครับผมก็โอริฮิเมะเนี่ย ผมอยากได้นะเก่งมากนะนี่ไงมันมี ฟื้นฟูไม่ได้นะอืมตรงนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาตีตัวน้อยๆกันดีกว่านะครับผม อืม มาอันนี้เราจะ step ของผมเดี๋ยวผมจะเอานี่นะครับจะเอาจูฮาบัสนี่ครับไปบวกกับโอริฮิเมะ นะครับผม step นี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเป็น อย่างไรนะครับ ไป ปึ๊บประมาณนี้ ผมจะเอาจูฮาบัสไปแทงไงนะครับไปแทงไว้ก่อนไม่รู้จะแทงอยู่เปล่านะเออ เออนะฮะ อ่ะถ้าแบบนี้เราชนะสบายเนาะเพราะว่าโอริเมะเขาถึงเขาจะมีในเรื่องของ เลือดหนึ่งนะหรือเลือดหนึ่งแต่ว่า เราฝั่งเรามันถึกกว่านะครับ ก็ทำให้ดึงเวลาในส่วนนั้นไปได้นะ นี่นะครับ ต่อมานะครับมา ทีมนี้กันบ้างนะครับทีมนี้มีอ่ามินี่ด้วยนะเอ่อมินี่ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันที่เลือดเหลือหนึ่งนะครับ ก็จะไม่ได้รับความเสียหายเนาะ ห้าวิ อาจูฮาบะไปแทงได้เหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็อ๋อเขามีเจ้าตัวของนี่เนาะอ่าจุนซุยที่ buff เกาะ โอ้โหมีตัว boost มาด้วยนะแต่ว่า โดนนะครับแล้วก็ตามสภาพนะครับ น่าจะโดนซาจินนะครับ ซาจินมันมานี่อยู่แล้วนะมันบล็อก ในเรื่องของการ buff ของสีเอ่อ สีเหลืองอยู่แล้วเนาะ ดูดิเราไหวเปล่าแต่ซาจินเอาไปก่อนเลยนะร่างแรก เอาละครับผมแบบนี้ก็หวานนะ โอเคเราน่าจะชนะนะครับดึงเวลาของเมนี่ได้นะครับอืม
新たな世界。
เอาทีมไหนนะครับทีมไหนดีเอาแบบไม่โหดเกินไปนะเดี๋ยวเราจะตุยกันตุยเย่กันเกินไปโอ้โหทีนี้โหดนะเออนี่ฮะตรงนี้ เราจะตุยกันหรือเปล่านะครับ อ่าเราลองมา ลองหน่อยแล้วกันเนาะนี่ครับสี่หมื่น เราสามหมื่น อันนี้ต้องวัดใจกันดูนะแต่ก็มีโอกาสอยู่ถ้าเกิด ถ้าเกิดโอริฮิเมะเนี่ยมันเลือดหมดละอ่านี่น่าน่าน่าจะน่าจะน่าจะยังไง อ่านี่เราไม่รอดนะเออ นี่ไม่รอดไม่รอดไม่รอด เกือบแล้ว ตุยก่อนนะครับ อืม นี่อันนี้เรา มาเจอทีมที่คล้ายๆกันหน่อยนะครับ คล้ายๆกันหน่อย มาตุย ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดเราทีมเราสู้ไม่ได้เราก็รีนะอืมรีให้ ทีมเราสู้ได้นะเราจะได้เก็บเก็บแต้ม arena ด้วยนะครับ อืมอันนี้สบายชนะสบาย ตัวบัสแทงอยู่นะครับ ทีมตึงๆนะครับนี่ทีมนี้นี่ ทีมนี้มีสองตัวนะครับที่ อันเนี้ยส่วนมากเราจะไปแพ้แบบทีมที่มีพวก เลือดเหลือหนึ่งเราไม่โดนรับ damage นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวอ่ะเราลองดูนะครับผม อันนี้มันน่าจะบล็อกกันนี่กันด้วยนะไรเนียมอันนี้ทะลวงไรเนียมทางกัน ถึงถึงแม้ว่าค่าพลังเขาจะน้อยกว่าเรานะแต่โอกาสที่เราจะแพ้ก็มีเยอะนะครับ ในเรื่องของ ability ด้วยนะก็สำคัญนะครับ PVP ดูนะเออ ได้เปล่าได้นะทางนี้ได้นะเพราะว่า เอ่อซาวาโมระเราไอ้นี่ไง มัน เลือดมันยังไม่หมดมันหมดช้าเลยเออ นะครับ ถ้าเรา top ทีมที่เขาเล่นกันก็ถ้าใครมีสามตัวครบเนี่ยก็สบายเลยนะครับมีโอริอิเมะนะครับร่างนี้เนาะแล้วก็มีมินี่นะครับบวกกับซาจินเนี่ย นะครับไปยืนโดยสามตัวเนี่ยผมว่าน่าจะสบายสบายเนาะถ้าไปสู้กับทีมอื่นเนี่ยชนะคือแบบใสๆอยู่แล้วอะถ้าเกิด นะครับมีสามตัวนี้เนาะอืม ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวนะครับซาจินเนาะตัวนี้ก็เด่นในเรื่องของ PVP ก็เอาไปลองให้ดูแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเจอทีมตึงๆเนี่ยก็รีเอาแล้วกันนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะรีรีไปเดี๋ยวก็เจอทีมที่เราชนะนะครับก็หลักๆก็เน้นเก็บแต้มนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบแล้วก็เพลิดเพลินนะครับสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ